หลังจากที่มีข่าวลืออยู่นานสำหรับ Counter Strike สอง นะครับ ที่มีได้ว่าหลายๆคนต่างเห็นภาพหลุดกันมาบ้าง ไอคอนหลุดมาบ้าง หรือว่าในส่วนของผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่เป็นดังๆเนี่ยก็จะบอกว่าหุ้ย Counter Strike สอง สนุกมากนะครับ สนุกกว่า Valorant อีก อันนี้เขาพูดนะ ณ ตอนนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยในส่วนของภาพและระบบของตัวเกมมาให้เราได้เห็นกันแล้วในส่วนของเกม Counter Strike สอง ครับ ข้อมูลจะมีอะไรบ้างก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม ขอเกริ่นไว้สักนิดครับ ผมเป็นผู้เล่นที่เคยเล่น เรียกว่าเคยเล่นในส่วนของ Counter Strike นะครับ Counter Strike Global Offensive นะครับ ภาคล่าสุดที่เราได้ยนโฉมกันไปเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่สนุกมาก แล้วก็มีในส่วนของ skin ปืน ในส่วนของการเปิดกล่องมาหามีดหาอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อมาใช้แล้วก็ขายก็ได้นะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สมัยก่อนเคยเปิดไว้เยอะเหมือนกัน แล้วก็เล่นไว้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะเลิกเล่นไปเพราะว่าผม อันนี้ผมพูดเลย อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผม เรียกว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแนวยิงแบบไม่เล็ง ก็รู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยเก่ง เพราะผมเป็นคนวางเป้าอาจจะไม่แม่น คือถ้าเออเล่นเกมยิงอ่ะ ผมจะชอบเล่นเกมที่เน้นแบบว่าเออขึ้น scope ยิงอะไรแบบนี้มากกว่า มากกว่า hip fire อ่ะต้องพูดอย่างนี้ ผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เป็นหลัก แต่ว่าณตอนนี้มีการแบบเออเปิดเผยในส่วนของ Counter Strike สอง มา ก็น่าสนใจดีก็น่ากลับไปเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าระบบต่างๆ ก็จะมาจากในส่วนของภาคแรกเลย หรือว่า Counter Strike Global Offensive นะครับ ก็คืออัปเกรดไปเป็น Counter Strike สอง เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดข้อมูลกันบ้างว่ามีอะไรบ้างครับ เรื่องแรกเลยครับที่ทาง Counter เขาเรียกได้ว่าจุดขายเลยคลิปแรกเลยที่เขาพูดกันก็คือในส่วนของเรื่อง Tick Rate นะครับว่าในส่วนของภาค สอง เนี่ยจะมีการปรับเป็นเทคโนโลยีใหม่ในส่วนของ Sub-Tick นะครับที่จะใช้ในภาคภาค สอง เลย Counter Strike สอง เนี่ยซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์และ พี ซี เนี่ยของผู้เล่นเนี่ยที่ว่าไม่ต้องการ tick เพื่ออัปเดตข้อมูลอีกต่อไปนะก็คือแบบทำให้มันแบบเจ๋งมากขึ้นอะไรแบบนี้ที่เขาโฆษณาเลยนะในตอนนี้นะก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นวิธีการส่งข้อมูลหรือว่าเป็นระบบแบบใหม่เทคโนโลยีแบบใหม่ที่ในอนาคตเนี่ยความลื่นไหลของเกม เอฟ พี เอส ที่เราเราชอบเล่นกันเนี่ยก็จะลื่นไหลมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็ดีมากๆเลย ก็ต้องมารอดูอีกทีว่าตัวเกมเปิดมาแล้วมันจะลื่นไหลกว่าเกมที่เราเล่นๆอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันด้วยนะฮะระบบนี้อีกหนึ่งระบบที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนที่เล่นเกม Counter Strike เนี่ยถ้าเล่นมาตั้งแต่แบบสมัยก่อนนะภาคแบบภาคแรกๆเลยนะผมก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันกับ map แบบ ดี ดัส อะไรพวกนี้ซึ่งภาพสมัยแบบโห หนึ่งจุดหก อะไรเงี้ยนะแบบก่อนๆเลยนะ ภาพมันก็จะค่อยมันก็จะแบบไม่คม และภาพก็จะมีการอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดมาเรื่อยๆ จนถึงภาคล่าสุดนะสำหรับ Counter Strike สอง ก็คือภาพแบบดูดีมากๆนะครับ มีแสง มีเงา มีเรียกได้ว่าความสมจริงที่ดูดีกว่า ภาคที่ แล้ว
First, there are touchstone maps,
มากๆเลยนะครับ หลายๆ map หลายๆในส่วนของพื้นที่แต่ละจุดเนี่ยคือ
classic maps with solid foundations that players can use to evaluate gameplay changes from C S G O to Counter-Strike two.
คุ้นหูคุ้นตากัน นะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่า ก็ มันเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วอ่าพูดตรงๆนะเพราะว่า
These have improvements to lighting and character, but otherwise haven't been changed.
เกมยุคนี้ถ้าเกิด แบบ ในส่วนของภาพอ่ะ มันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากเนาะเพราะว่าคนจะเล่นเกมในยุคนี้ ก็ถ้าภาพมันไม่ไหวจริงๆ
Next, we have upgrades.
อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก
These are maps that use new Source two lighting, including a physically based rendering system that produces realistic materials, lighting, and reflections.
ว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ ไม่น่าเล่นอะไรอย่างงี้เปล่าอ่ะแต่ ก็ไม่ได้นับกับบางเกมที่ระบบดีจริงนะแต่ว่า เราก็ ผมก็เชื่อว่าภาพมันก็คือสิ่งที่หลายๆคนตัดสินใจที่จะเล่นดังนั้นการอัปเกรดภาพก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำอยู่
And finally, overhauls.
แล้วล่ะ
The oldest maps have been fully rebuilt from the ground up, leveraging all of the Source two tools and rendering features.
ซึ่งภาพที่ ออกมาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดูดี สวยแ ต่ก็ไม่ได้แบบสำหรับผมนะสำหรับผมนะสำหรับผมที่เล่นพวก Battlefield พวกแบบ Call of Duty อะไรอย่าง เงี้ยก็อาจจะ
These tools will be available for community developers to make it easier to build, experiment, and iterate.
ไม่ถึงแสงและเงา ขนาดนั้นแต่ว่า สำหรับเกม นี้ด้วยความที่เป็นเกมฟรีนะครับที่เขาบอกมาเลยว่าเป็นเกมฟรี
With upgrades to lighting, player
ถือว่าสวยแล้วแล้วก็ รายละเอียดฉากอะไรรายละเอียดต่างๆเนี่ยคือทำมาได้ดีมากนะครับ
materials in Counter-Strike two, even the familiar
คือเราต้องเอาคำว่าเกมฟรี
feel brand new.
อ่าบรรทัดฐานอันนี้มาปุ๊บคือโอเคภาพนี้คือสวยมาก ในฐานะเกมฟรีนะครับและหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นแล้วคือโคตรว้าวและมันจะต้องสร้างฐานของเกมทุกๆเกมที่เป็นเกมยิงนะว่าแบบเฮ้ยต่อไประเบิดควันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับอ่ะขึ้นมาในส่วนของตามภาพที่เราได้เห็นนี่เลยปกติระเบิดควันที่เราปาเนี่ยก็คือมันจะเป็นควันเฉยๆขึ้นมา ปิดทัศนวิสัยทำให้ศัตรูมองไม่เห็นแต่ณตอนนี้ระเบิดควันใน Counter Strike สอง คือเขาแบบนำ
Information can mean the difference between success and failure.
เสนอมาก ระเบิดควันในตอนนี้นะครับใน ภาคนี้ในภาคสอง
As a result, smoke grenades have become a cornerstone of team tactics.
เนี่ย คือระเบิดควันที่เจ๋ง มากครับคืออ่ะดูตามภาพเลยนะฮะคือ
With Counter-Strike two's new game engine, we've evolved smokes and made them
มัน จะเป็นการ แบบ เด้งออกมาการกระจายออกมาจากตัวตรงกลางเป็นควันออกมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งควันเนี่ยก็
dynamic.
จะแบบมีการมองเหมือนเหมือนควันจริงๆอ่ะ
Smoke grenades now create volumetric three D objects that live in the world.
คือเขาทำมาสวยมากคืออธิบายแทบ ไม่ถูกเลย คือมันสวยจริงๆแล้วก็ระบบ อะไรต่างๆของควันที่ผม
Now, not only do all players see the same smoke regardless of position,
ชอบมากคือการ ยิง การยิงอ่ะ การยิงทะลุอ่ะมันเจ๋งจริงๆนะผมชอบมากคือเรายิงเข้าไปเนี่ยคือควันอ่ะมันต้องยิงทะลุได้เหรอเว้ยถ้าเป็นหลักความจริงอะ
the smoke can interact with the environment in interesting ways. It reacts to lighting,
หรือก็ระเบิดนะที่ปาไปแล้ว ทำให้ควันเนี่ยหายไปในช่วงหนึ่งเหมือนแบบเป็นแรงแรง
grows to fill spaces naturally.
กระแทกอย่างเงี้ยทำให้
The shape of the smoke cloud can be pushed and carved by bullets
ควันแบบ มันเหมือนอะไรผ่านไป เนาะควันมันก็จะกระจายออกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะมันทำให้วิธีการเล่น
and grenades. In Counter-Strike two, smoke grenades provide even more tactical opportunities
ในส่วน ของเกม Counter Strike สองเนี่ย น่าสนใจมากขึ้นเพราะว่าการที่ทำให้ควันของเกมเป็นได้แบบนี้เนี่ย
They just going to look and play better.
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะปกติ ผมก็ค่อนข้างเชื่อว่า
Grenades have become a cornerstone of team tactics.
ควันในชีวิตจริงหรือว่าระเบิดควัน
With Counter-Strike two's new game engine, we've evolved smokes and made them
smoke ในชีวิตจริงอ่ะ มันจะต้อง feeling ประมาณนี้อยู่แหละ อ่าถ้าถ้าผมคิดว่านะเพราะว่าคือควันอ่ะมันมันไม่ใช่แบบแข็งๆ
dynamic.
เข้าใจว่าการ
Smoke grenades now create volumetric three D objects that live in the world.
ที่เราจะยิงอะไรเข้าไปหรือเราเดินเข้าไปอ่ะมันต้องแบบเหมือนแบบควันมันต้องกระจายออกถูกต้องไหมดังนั้น
Now, not only do all players see the same smoke regardless of position,
ไอ้ระบบเนี้ย ที่มีเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไร ที่แบบ มันเจ๋งมากนะผมว่าระบบ ควันเนี่ยคือดูแล้วคือแบบเฮ้ยว้าวว้าวแบบ
but the smoke can interact with the environment in interesting ways.
แบบว้าวหลายตัวมากอ่ะ
It reacts to lighting,
คือพวกเกมเกมแนวยิงคือบางบางเกมอาจจะมี แหละแต่ว่าเกมในยุคนี้มันน้อยแล้วที่จะเป็นควันแบบนี้แต่
grows to fill spaces naturally.
ณณตอนนี้
The shape of the smoke cloud can be pushed and carved by bullets
Counter Strike น่าจะมาวางไว้ว่า เฮ้ย ระเบิดควันมันต้องเป็นแบบนี้เว้ยซึ่งถ้าทุกเกมทำได้นะผมว่า
and grenades. In Counter-Strike two, smoke grenades provide even more tactical opportunities.
เจ๋ง นะครับเพราะว่า ควันใน Counter Strike สอง คือบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ว้าว ว้าวมากสำหรับผมนะคือ
They're just going to look
ว้าวมากเพราะปกติควันที่เราเห็นก็คือแบบเป็นควันฟูออกมาแล้วเราก็ทำอะไร
and play become a cornerstone of team tactics.
ก็ต่างควันก็อยู่ที่เดิมแต่นี่คือปาระเบิด ก็ก็หาย
Counter-Strike two's new game engine,
ไปในรัศ มีระเบิด
we've evolved smokes and made them
ยิง ก็ทะลุก็เป็นรูตามที่กระสุนมันทะลุไปเพราะว่ากระสุนมันพุ่งผ่านเข้าไปไงควันมันก็
dynamic.
เหมือนแบบเป็น
Smoke grenades now create volumetric three D objects that live in the world.
วงกลมกระจายอะไรอย่างเงี้ยเออ ผมว่าเจ๋งมากระบบ นี้ ระบบนี้ผมว้าวมากครับ หลักๆ คร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
Players see the same smoke regardless of position, but the smoke can interact with the environment in interesting ways.
ข้อมูลที่เปิดเผยมาสำหรับ Counter Strike สอง อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับอัปเดตได้ฟรีจาก
It reacts to lighting,
Counter Strike Global Offensive ก็ คือใครถ้ามีในส่วนของ
grows to fill spaces naturally.
Counter Strike Global Offensive เนี่ย อย่างผม ผมก็มีนะ
The shape of the smoke cloud can be pushed and carved by bullets
ก็คือ ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณจะได้เล่นเกมนี้แบบฟรีๆเลยนะครับซึ่ง
and grenades.
อ่ะสำหรับผมเกมจริงๆ feeling แบบนี้ก็คล้ายๆ Overwatch แหละเออ
Strike two, smoke grenades provide even more tactical opportunities.
Overwatch Overwatch หนึ่ง Overwatch สอง อะไรอย่างงี้ เพราะว่าปกติเกริ่นสักนิดนึง อันนี้ขอเรื่องที่ขอพูดนิดนึง
Just one look and play
Overwatch ภาคหนึ่งอ่ะมันต้องซื้อ Counter Strike Global Offensive ตอนแรกก็ต้องซื้อ
better.
เพราะผมก็เป็นอีกคนที่ซื้อ แต่ว่ามันก็มาเปิดฟรี
Team tactics.
แล้วตอนนี้ก็จะอัพเป็น
Counter-Strike two's new game engine,
ภาคสอง เป็น Counter Strike สอง
we've evolved smokes and made them dynamic.
ซึ่งก็อัพจาก Counter Strike Global Offensive อืมก็เรียกได้ว่าวิธ
Smoke grenades now create volumetric
ี การ อัพภาคสอง ก็คล้ายๆกับ Overwatch นั่นเองนะครับปรับปรุงระบบเสียงใหม่
objects that live in the world.
อัน นี้ควรปรับอยู่แล้ว
Not only do all players see the same smoke regardless of position,
ปรับปรุง ยู ไอใหม่ เอฟเฟกต์ แสงสีรอยกระสุนรอยเลือดรอยเปลวไฟ ระบงระเบิดอะไรต่างๆ
but the smoke can interact with the environment in interesting ways.
ก็คือปรับทุกอย่างเลย ปรับปรุงกราฟิกของปืน skin ทุกอย่างยังอยู่ครบ
It reacts to lighting,
ย้ายมาจาก Counter Strike ใคร ที่
grows to fill spaces naturally.
มี skin เยอะๆนี่ผมว่าน่าจะยิ้มนะ เออ คือแบบไม่ต้อง
The shape of the smoke cloud can be pushed and carved by bullets
ขายละเก็บไว้เอาไว้เล่นในภาคสองนะฮะมีเครื่องมือนะครับเปิดให้แฟนเกมสามารถสร้างเนื้อหาได้นะครับ
and grenades.
ใน Engine ตัวใหม่ก็
In Counter-Strike two, smoke grenades provide even more tactical opportunities.
น่าจะแบบ สร้าง map สร้างอะไร ต่างๆ มาเล่นได้ ก็เป็นอะไรที่ดีนะตรงนี้เพราะว่าผม คิดว่า
They're just going to look
เอ่อ เกม Counter นะครับ
and play
ก็เป็นหนึ่งเกมที่มี
better.
map อะไรต่างๆให้เล่นเยอะมาก
We took three approaches to improving maps while retaining their rich legacy.
ซึ่งความสนุกของมันก็อยู่ตรงนั้นด้วย ไม่ใช่ ว่าแค่เล่นแบบยิงกับคน ธรรมดาคือไปเล่น map อะไรแปลกๆ ซึ่งถ้าภาพมันสวยขนาดนี้แล้วเปิดให้ผู้
First, there are touchstone maps,
เล่นได้สร้างเนี่ย เรา ก็น่าจะได้เห็น
classic maps with solid foundations that players can use to evaluate gameplay changes from C S G O to Counter-Strike two.
map อะไรต่างๆ มาให้เล่นกันเยอะขึ้นนะครับ ปรับปรุงกราฟิก ใหม่อันนี้ก็ ที่พูดไปแล้วเนาะในส่วนของสภาพแวดล้อมในฉากทุกอย่างมองเห็นได้
These have improvements to lighting and character rigging, but otherwise haven't been changed.
ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ครับ ระบบ tick rate ที่ในมาในส่วนของระบบใหม่ซับ sub tick นะครับที่ผมพูดไปก็มาเราดูกันว่า
Next, we have upgrades. These are maps that use new Source two lighting, including a physically based rendering system that produces realistic materials, lighting, and reflections.
ในส่วนของระบบใหม่เนี่ยจะทำให้อัปเดตข้อมูลได้ฉับไวขนาด ไหนนะครับผมแล้วก็ระเบิดควันที่สมจริง โคตรๆอันนี้ก็ตามนั้นตามที่เราได้เห็นกันคืออันนี้ผมอวยมากระบบควันนี่คือโนหนึ่งจริงๆเรียกว่าจุดขายเลยสำหรับ
And finally, overhauls.
Counter Strike นะ
The oldest maps have been fully rebuilt from the ground up, leveraging all of the Source two tools and rendering features.
ครับ สองด้วยสอง ด้วย โอเคในส่วนของเกมนี้จะมาตอนไหนนะครับเกมนี้จะมาประมาณปีนี้แหละนะครับในปีนี้แหละ
These tools will be available for community map makers to make it easier to build, experiment, and iterate.
สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ก็ ต้องมารอดูกันว่าจะ มาวันไหนซึ่งถ้าผมมีข่าวอัปเดตหรือว่า มีอะไรมาทดสอบให้ได้ให้ดูกันเนี่ยก็จะหยิบมาให้ทุกคนได้ดู
With upgrades to lighting, player read, and materials in Counter-Strike two,
กันนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคน ที่ เล่นแหละแต่ว่าเลิกเล่นไปเพราะว่ายิงไม่โดนแต่ก็
even the familiar will feel brand new.
ถ้าภาคนี้มาก็อ่ะลองกลับมาเล่นหน่อยเรียกว่าลอง comeback นะครับคิดถึงเหมือนกันสำหรับเกม Counter Strike ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งคนที่ก็โตมากับเกมนี้เหมือนกันเพราะสมัยก่อนก็เล่นในห้องคอมฮะก็แลนยิงกับเพื่อนนะครับผมมีใครเป็นบ้างนะลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับหากมีข้อมูลใดผมพูดผิดพลาดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สอบถามนิดนึงคนที่ดูช่องผมเนี่ยคุณเล่นเคาน์เตอร์ภาคแรกคือภาคอะไรไอ้นะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็เล่นภาคอะไรวะจำไม่ได้แล้วว่าเล่นในห้องคอมอ่ะหนึ่งก่อน หนึ่งจุดหก อีกมั้งเออจะจำภาคไม่ได้แล้วแต่มันก็ <laughs> ไปเสียบเสียบเข้าคอมนะแล้วก็เล่นกับเพื่อนในห้องนะอาจารย์ก็ด่าเหมือนกันนะแต่ก็เล่นนะครับผมโอเคนะครับไม่ใช่ดีนะอย่าไม่ใช่ดีนะอย่าไปทำนะ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นั้นครับสวัสดีครับ